โรคภัยภัยได้แม่เด้อความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีมีอายุวันนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ ประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่งานกันแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้นะฮะ ผมก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วัดป่านาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ บรรยากาศวันนี้เต็มไปด้วยศาสตร์แล้วหน้าห้างนะครับนี่นะครับ พี่ๆคอนวอยก็ทำเวทีแสงสีเสียงก็ใกล้จะเสร็จแล้วทันเวลาแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาเล่นในงานวัดเนาะครับ นี่เวทีของเรานะครับ สถานที่พื้นคอนกรีตนะครับ สะดวกสบายฝุ่นไม่เยอะด้วยนะครับ บางวันเนาะไปเล่นตามสถานที่แบบมีฝุ่นเยอะๆนี่โอ้โหแสบคอกันเลยทีเดียวนะ แต่นี่ก็จะดีหน่อยมีลานคอนกรีตนะครับบรรยากาศหน้างานของเรานะนะครับ วันนี้สถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับ สถานที่กว้างขวางเมื่อเช้านี้ผมก็ขับรถมาดูแหละ ก็โอ้ ดีครับดี คาดว่า <laughs> คาดว่าวันนี้ลานตรงนี้น่าจะเต็มนะครับ น่าจะเต็มกันเลยทีเดียวเนาะก็ใครอยู่ใกล้ๆนะฮะ ก็สามารถมารับชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีบัตรกลุ่มปิดเนาะไม่มีการกลุ่มปิดเดี๋ยวทางแอดมินเพจนะครับ ก็จะไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์ให้ทุกคนได้ชมกันนะนะครับ
เออต่อมานี่คุณแม่ปามนะเพิ่นมาโมทนาน้อมเป็นปัจจัยตำเติมเนาะแม่เนาะเจ้านั้นจับฉลากได้ผูกแข่งกักกะทิตานี
นี่ผมเพิ่งเคยเห็น ชานสวรรค์
ตกพญาเบียดเจ้าตันตาที่ในเตาจริงแล้ว
คืออะไร นะครับ คืออะไรเวลาเราไปทำบุญแล้วเราบอกชื่อ
ที่ได้กลับสู่ห้องเมืองบ้านดอกเก่าหลัง
แล้วเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไร
บ่เป็นหยังดอกเนื้อเจ้าที่มีใจโศกใจ
ร้องเป็นภาษา อีสานให้เหรอใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย
ไผผู้โตตานี
นะครับ
บุญมีสุดตาเยิงบุญหลาย
อุ้ยวันนี้มีอะไรกินครับนี่แอดมินนะฮะ
จัง ที่ขอ
ต้มยำไก่
แล้ว
แล้วก็อันนี้
บุญน้อย
อ่อมมะละกอใส่ไก่
อันนั้นต้มไก่
เมีย นเม
ต้มยำไก่
อะไร
ย
จ๊ะเอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลอง
สวัสดีค่ะเร็ว
กำลังตื่นนอน
เออต่อมานี่เบาฝาพนมทนาหน
ว่าได้จูด
อะไรวะ
อมเป็นปัจจัยสำตึมใจประสงค์ลึกซึ้งประสงค์ตั้งต่อท่าน
อร่อย กินอยู่ หิวข้าว
เจ้ามาจับสลากได้ผู้แข่งที่สามคือนคร
ไม่ค่อย เอาจริงๆนะว่ากินข้าวไม่ค่อยไม่ค่อยกินกับแบบนี้
สูงสุดที่มีเหลือล้น เป็นกันนวล
นะครับถ้ากินข้าวเหนียวจะกินกับไก่ย่างส้มตำ
เสมอ แก้วผู้ ผู้ย้ายละให้ละเมืองบ้านดอกเก่าลัง
ลาบ แค่นั้นแหละ
บ่เป็นอย่างของเจ้าสิมีชายโชคใหญ่โชคสิไหลลังเก่าเพื่อนเจ้ามากมูล
แต่ ก็ต้องปรับ ไปตามวิถีนะครับ
ข้าตาตู้เดินชัยโย
ก็ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ครับ
สิทธิโชคขอให้สมมาตรคงมันเจ้าเหม็นลังไม้เด้
ไม่ไม่ได้เรื่องมากอะไร
โรคหายโรคหายภัยเด้อล่ะเด้อความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีให้มีอายุวันนะสุขะพละตา
เอออย่างนี้ อาจารย์หมอก็ ถ่ายทำรายการนะครับ อยากคุยอยากเคลียร์ <laughs> ไม่ใช่อยากจะถามอะไรก็ถามมา อืม
คุยกับไฟเยอะมาก
อืมวันนี้วันนี้ถ่ายสักห้าสิบคลิปพอแล้ว
คุณแม่มันก็เรียกกันมาตัวนี้เอาเอา
ก่อนที่ไวไฟจะจะช้า
เอา
ต้องขอบคุณกศนนะครับ ชุมชนเทศบาลตำบลนาเยียนนะครับ ที่เอื้อเฟื้อรหัส Wi-Fi ให้ Wi-Fi ให้นะฮะนี่ อยู่หน้ากศนพอดีเลย อลิสอลิส จะ จะเอ๊ะ
อิ่มแล้วเนี่ยอาลิส
เออ สวัสดีค่ะยังสุจ้า สุจ้ายังสุค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า อะไรแล้ว
สวัสดีค่ะยัง
คุณจ้าแล้ว
เออต่อมานี่คุณยายปู่เพิ่นมาโมทนานอนเป็นปัจจัยตำเติมเนาะแม่เนาะเจ้านั้นซึมอยู่เลยคือน้ำจะบ่ตายเจ้านั้นจับฉลากได้ผูกแข่งสิบสามคือนครกันสูตรโชคที่มีหลักเหลือล้นลาเป็นกันมวน สมัยเมืองแก้วกูปูยาไลละไข่
ผมไม่เคยเห็นนะครั้งแรกนะเนี่ย
เมืองบ้าน
ปกติเราทำบุญแต่แบบประมาณ
ดอกเก่าลัง มอเป็นหยังเนื้อเจ้าที่มีใส่โศกใจ
อ่าทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็จะมีการสวดกันให้ แต่นี้เป็น
โศกที่ไหลลังเขาเคลื่อนเจ้าดอกมากมูล
ลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรชาวบ้านเหรอเป็นคนสวดให้พร
ถ้าตาคูณเรือล้นนาไตเยอะสุขีโต
เนาะ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยว่าเป็นมันคืออะไรนะครับ
ขอให้ตุงมา คง มาโนเจ้า เมีย นังมา
อืม ผมยังไม่ได้ไปด้านหลังเวทีเลยนะทุกคนขอเก็บบรรยากาศด้านหน้าก่อน
เออนี่คุณแม่แสงเพิ่นโมทนาดอกเป็นปัจจัยซ้ำเติมเนาะแม่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าวัดเนาะ ว่าเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า ในวัดเนี่ยก็คือไม่มีของขายนะแต่ของขายอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่า
ใจประสงค์นึกถึงประสงค์ตั้งต่อตั้ง
อ่าสถานที่จะได้กว้างเนาะ
เจ้ามาจับสลากได้ผูกแห่งนางมาที่
สถานที่จะได้กว้างรองรับ เอฟซีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาชม
ตกใจแตกแสนทวีลำบากอยากลำลูกแลเต่าระวังไว้แน่เด้ออยากได้
ได้เยอะขึ้นเนาะจะได้ไม่เบียดเสียดกันนะครับ แต่ด้านหน้านี่ ตอนผมขับรถมาประมาณสักเที่ยงโอ้ร้านค้าเต็มแล้ว
บ่ให้ค่อยตัดสองปีเจ้าจะเมียน รอได้แน่
นะครับ
โลกไกล ที่ให้พยานมา แม่นว่า
กลางวันร้อนมากเลยนะครับทุกคน ร้อนสุดๆ โอ้ข้างนอกของกินเยอะ ไปเดินก่อนมีอะไรน่ากินบ้าง วันนี้บัตรราคาแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับทุกคน ราคาถูกมากแปดสิบบาทนะครับ จะเดินไปดูด้วยว่าจะมีร้านข้าวให้ผมกินไหม แต่ก็ต้องเข้าใจวิธีนะครับ ของแต่ละพื้นที่นะ ก็ จะกินข้าวเหนียวเป็นส่วนใหญ่ ถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้นะฮะ อืมอืม เหมือนแบบว่ามาเดินถนนคนเดินเลยเนาะ ถนนคนเดิน วัดป่านาเยีย อ่ะถ่ายรูปหน่อย นี่ มีอะไรน่ากินบ้างครับ เห็นละหนึ่งเครป ที่ผมชอบกินคือเครป นะครับ ชอบกินอะไรกรอบๆ แต่ว่าต้องขอกินข้าวก่อน ซาลาเปาอำเภอพิบูล ซาลาเปาผมต้องไปกินที่พิบูลข้างทางอร่อยมาก เห็นละ เห็นของที่อยากจะกินละ อ่ะเห็นร้านค้าแล้ว ร้านค้าที่จะเป็นมิตรต่อ เอฟ ซี แฟนคลับ ราคาถูก <laughs> อ่ะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว มีเกาเหลาข้าวเปล่าไหมครับ เกาเหลาข้าวเปล่ามีไหม อ่ะถ้าไม่มีไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ ครับผม เครปอีกแล้ว เครปน่ากินหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยออกมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน นี่เจอละ ซุปตาท่านหนึ่งนะครับ ซุปตาท่านหนึ่ง เดี๋ยวต้องขออนุญาตถ่ายนะฮะ นี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนครับพ่อแม่
หาซื้อกับเขา
มาหาช้อปปิ้ง
เออเหมือน เหมือนเดินถนนคนเดินเลยเนี่ย
แม่นเดินย่างมาส่วนหนึ่งก็จะย่างรอบส่วนหนึ่งก็หาหาเบิ่งกับเขา
<laughs> เออ โอเคตามสบายนะครับ นี่สวีทจริงๆเลยนะแม่
โอ้โอ้ยอิจฉาละสิ
อ่ะ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ